เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับคันนี้ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นกับเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะครับใช้งานมาเพียงหลัก ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้สภาพใหม่ๆกริบๆเป็นสภาพแรกเข้านะครับแต่รถยังดูใหม่อยู่นะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้นะครับคอนโซลคอนโซลนะครับเงาๆนะครับดำๆนะครับเจ้าของเก่าดูแลมาดีนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดรถคันนี้ก่อนตัดสินใจนะครับซื้อ ดูต่อในคลิปได้เลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพบกับผมตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะวันนี้นะครับอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับคุณผู้ชมนะครับที่นี่นะครับมีรถให้คุณผู้ชมเลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับมีรถ เอส ยู วี นะครับรถ พี พี วี รถกระบะรถตู้นะคุณผู้ชมมีเก๋งเล็กเก๋งใหญ่มีรถอีโคคาร์มีนะครับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับยังไม่ได้สปานะครับยังไม่ได้เก็บงานนะคุณผู้ชมคันนี้ผมพามาดูนะครับรถเข้าใหม่ที่สภาพแรกรับว่าเป็นยังไงที่บริษัทเรานะครับคัดรถซื้อรถเข้ามายังไงโครงสร้างเป็นยังไงตัวถังเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับเป็นรถปี ยี่สิบสอง นะครับคันนี้เสนอขายราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับระยะการใช้งานนะเพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับคันนี้เป็นรถสีเทาดำนะ อ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับนี่สภาพนะครับยังไม่ได้สปายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บงานยังกริปขนาดนี้นะคุณผู้ชมผมบอกได้เลยว่าสียังเงาเงาอยู่เลยนะเคลือบงงเคลือบเงายังอยู่ยังอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะมานะครับชมรายละเอียดตัวรถนะคุณผู้ชมนะครับ ไฟหน้านะครับคันนี้นะได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะครับ มี daylight นะครับ daytime daylight นะครับเป็น ลาย guiding นะครับคุณผู้ชมนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมแล้วนะครับ นะ เป็นสีเทาดำนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เป็นดีไซน์นะครับสไตล์สปอร์ตนะครับสไตล์โฉบเฉี่ยวนะ เอาใจวัยรุ่นสายสปอร์ตนะครับ คุณผู้ชมดูโคมไฟหน้านะครับใหม่ๆเงาๆแบบนี้ไม่เหลืองไม่แตกลายงาคุณผู้ชมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้น่าใช้สุดๆนะครับ อ่ะพามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับยังวงไว้อยู่นะครับต้องเก็บงงเก็บงานนะครับบางทีอาจจะมีรอยหินกระเด็นบ้างอะไรนะครับ แม็กนะครับได้เป็นแม็กอลลอยนะครับแม็ก two-tone นะคุณผู้ชมนะครับเป็นระบบดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมดูซุ้มล้อนะครับสภาพแรกเข้านะ เลอะมีคราบฝุ่นมีคราบอะไรบ้างนะคุณผู้ชมเรายังไม่ได้สปาแต่ให้คุณผู้ชมดูความเรียบร้อยนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีอะไรไหลเยิ้มนะครับ สภาพใหม่ๆอ่าสภาพ แรกเข้าข้อดีของเขาก็คือเราจะได้ชมรายละเอียดนะครับสภาพแรกเข้าว่ารถเป็นสภาพแบบไหนนะครับ อ่ะกระจกนะครับเป็นกระจก เดิมโรงงาน Toyota นะครับทุกบานนะคุณผู้ชมนะครับ กระจกมองข้างได้มาเป็นนะครับ สีดำนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะครับ เส้นสายรายละเอียดตัวรถคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับต้องเก็บงานกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีที่กันน้ำฝนนะครับ กันน้ำฝนตรงนี้นะครับกระจกเดิมๆ Toyota นะครับดูภายในกันคร่าวๆนะคุณผู้ชม ภายในนะครับดู ดำๆเงาๆคอนโซลใหม่ๆกิ๊บๆนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคุณผู้ชม เย็บตะเข็บลายสีน้ำเงินมานะ อ่าคุณผู้ชมดูนะครับ อ่ะมาต่อนะครับในส่วนของโครงสร้างตัวรถคุณผู้ชมดู นงน็อตเดิมๆหัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ นั่นแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ สังเกตจากอะไรสังเกตจากโครงสร้างรถนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับแบบนี้แสดงว่าไม่มีการถอดประตูนะครับไปเคาะหรือไปเก็บอ่าไปทำอะไรมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูสปอร์ตเม็ดอาร์คนะ เดิมๆนะครับมาจากศูนย์แบบนี้นะครับแบบไหนแบบนั้นเลย รอยคงรอยคีบ robot มีนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์ค รูกลมนะครับเรียงตัวสวยแบบนี้นะครับ รูลึกๆแบบนี้นะครับให้คิดไว้เลยว่านะครับ เป็นสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ อ่ะลงมาต่อนะครับในส่วนของน็อตเสาบีนะครับ ไม่มีขันไขขยับหัวน็อตเดิมๆนะคุณผู้ชม ถ้ามีขันไขขยับสีจะต้องถลอกนะครับ สีตรงนี้จะต้องถลอกอันนี้ไม่ถลอกเลยนะคุณผู้ชมนะครับ สีเดิมมาจากโรงงานยังติดอยู่เลยนะครับเนื่องจากเขาชุบมานะคุณผู้ชมนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจเดิมๆเป็นรถปียี่สิบสองดำๆเงาๆไม่ลอกไม่ร่อนคุณผู้ชมนะครับ มาต่อนะครับในส่วนของ ตัวด้านหลังนะครับ เช่นเช่นกันครับตรงนี้ นะ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับสีดำเงาๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ห้องโดยสารนะครับถือว่ากว้างนะคุณผู้ชมนะครับ ถือว่านั่งสะดวกสบายเป็นรถอีโอคาร์รถเล็กที่นั่งสะดวกสบายนะครับใช้งานในเมืองสะดวกสบายประหยัดน้ำมันด้วยด้วยเครื่องแค่ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมดูสปอร์ตเมทัลนะครับเรียงตัวสวยนะครับไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมตัวถังรถนะครับแต่อย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะครับเรารับประกันนะครับเรื่องโครงสร้างนะครับ รถนะครับเดิมๆโรงงานแน่นอนไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมไม่มีจมน้ำนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่แบบว่า คิดว่ารถที่นี่นะครับชนหนักมาหรือเปล่าพลิกคว่ำมาหรือเปล่าไม่มีแน่นอนคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาต่อนะครับในส่วนของประตูหลัง อ่ะ เลอะนะครับ ส่วนนี้นะครับยังไม่ได้สปานะรถยังไม่ได้ล้างต้องย้ำอีกกันอีกทีนึงนะครับเปิดมาบาง บางบางอันอาจจะเลอะบ้างบางที่อาจจะเลอะบ้างนะครับพอรถยังไม่ได้สปาเป็นเรื่องปกติเนาะ อ่ะ คุณผู้ชมดู หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีขันไขขยับแบบนี้นะครับนั่นแสดงว่าประตูหลังไม่มีการขันการไขไปแก้เลยไม่เคยมีอะไรพังระบบฟงระบบไฟนะครับประตูหลังไม่มีพังอะไรไม่มีพังเลยนะครับ โช้คเป็นโช้ค manual นะครับ ข้อดีนะครับของโช้ค manual ก็คือ อึดถึกทนคุณผู้ชมใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไม่ต้องซ่อมเยอะนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีขันไขขยับรางน้ำนะครับสปอร์ตเมทัลแผ่นเหล็กนะครับแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับไทโคโตเป็น แบรนด์ที่ ผลิตโคมไฟนะครับ เป็นตัวโคมไฟนะครับให้กับบริษัท Toyota โดยตรงนะครับ ผูกขาดกันนะคุณผู้ชมนะครับที่เก็บคงเก็บของก็กว้างดีนะคุณผู้ชม เป็นรถนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับด้วยราคาแล้วก็ตัวสเปครถที่ให้มานะคุณผู้ชมอุปกรณ์อุปกรณ์อารมณ์อะไหล่มีให้นะครับไม่ต้องเป็นกังวลล้ออะไหล่เรามีให้นะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะอันนี้มีเซ็นเซอร์ข้างหลังสองจุดคุณผู้ชมนะครับ อ่า ดูคุณผู้ชมดูหัวนงหัวน็อต นะครับ อ่ะ ดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ คัดทรงคัดซีเดิมๆดำๆเงาเงาไม่ขึ้นสนิมแบบนี้ ใหม่ๆกิ๊บๆถ้าได้ล้างได้ทำความสะอาดผมบอกได้เลยว่าเหมือนออกมือหนึ่งเลยคุณผู้ชม อ่ะ พานะครับไปต่อนะในส่วนของ ห้องโดยสารข้างหลังคนขับกันนะครับ มาดูโครงสร้างตัวรถ โครงสร้างตัวรถนะครับสปอร์ตเมทัลเดิมๆโรงงานนะครับ แผ่นเหล็กนะครับแนบชิดสนิทกันนะครับ แบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับ อ่าเห็นไหม รอยคงรอยคีบ robot ยังอยู่ไม่มีรอยเชื่อมรอยตัดรอยต่อตัวถังรถไม่กลับสีไม่กอไม้แน่นอนที่บริษัทเรานะครับ ชมดูนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่มีขันไขขยับคอนโซลคอนโซลประตูนะครับ ใหม่ๆกริบๆนะครับ มาต่อนะครับ ส่วนของน็อตเสาบีกันนะครับ ดูคุณผู้ชมเดิมๆนะครับ สีไม่ลอกไม่ร่อน ไม่มีรอยการขันไขขยับนะครับ ไม่มีการงัดการแงะนะครับ ส่วนนี้ที่ผมต้องพาดู เนื่องด้วยว่านะครับคำถามยอดฮิตของรถมือสองนะคุณผู้ชม คำถามส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ จะเป็นคำถามที่แบบว่ารถชนหนักมาหรือเปล่าพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะครับ ย้อมแมวมาขายหรือเปล่าผมจึงต้องพาดูนะครับ โครงสร้างตัวรถเป็นหลักนะครับ ส่วนสเปค คุณผู้ชมก็น่าจะพอทราบกันบ้างแล้วนะครับ สำหรับรถรุ่นนั้นๆนะครับ ดูสปอร์ตเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ แผ่นแผ่นเหล็กนะครับ แนบชิดสนิทกันนะครับ ไม่ตัดไม่ต่อไม่เชื่อมตัวถังรถอ่ะเข้ามานะครับ ต่อในส่วนของภายในรถนะครับ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มาต่อกันในส่วนของภายในนะคุณผู้ชมเมื่อกี้นะครับ ขออภัยนะครับ โทรศัพท์ตัดไปนะครับ อ่ะ ส่วนภายในนะครับ ผมมาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันก่อนนะครับ อ่าเครื่องชึ่งเดียวติดเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction หน้าจอ touch screen ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับ มีที่ชาร์จแบตนะครับตรงเบรกมือให้ นะครับหนึ่งช่องนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะครับ ไมล์ห้าหมื่นแปดพันโล ไม่มีกลับไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับคุณผู้ชมเรารับประกันอ่ะไปต่อในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ อ่ะนะครับมาต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆแบบนี้ วี วี ที ไอ อี นะครับ เครื่องเดิมไม่สั่นไม่สะท้านนิ่งๆกริบๆแบบนี้นะครับ โครงคานหัวนงหัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ แผ่นลงแผ่นเหล็กแนบชิดสนิทกันรอยสปอร์ตเม็ดอ่ารอยสปอร์ตเม็ดอาร์คอยู่นะครับคานนงคานหน้าเดิมๆนะครับ ไฟหน้าไทโคยโตะนะครับ แบรนด์หลักที่ผลิต ไฟหน้าโคมไฟหน้าให้กับ Toyota นะครับ คุณผู้ชมดูคานคานหน้านะครับ เดิมๆน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ ดูคุณผู้ชมดูฝากระโปรงเดิมๆนะครับ โรงงานน็อตไม่มีขันไขขยับสีเดิมๆนะครับฉนวนกันความร้อน ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ไม่มีตกท้องช้างนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ rate ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ตลอดอนุสัญญาคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามน้องตีมานะครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างขวามือนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หก ตีที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ